เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมนะ NNCP Channel เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับทำตามคำเรียกร้องนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับ ก็คือการวางตำแหน่งนักเตะและการใช้นักเตะนะครับ ให้เข้าแผนนั้นๆว่าควรจัดทีมยังไงในการเล่นโหมดเมเนเจอร์นะ ก็เหมือนเคยทำไปตั้งแต่หลายเดือนก่อนนะครับ แต่ว่ายังมีคนขอมาวันนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ ก็นะ ก็ในการจัด tier นะครับ ในการจัดวางแผนเนี่ย วันนี้ก็จะแบบพยายามให้มันละเอียดที่สุดนะครับ เท่าที่จะละเอียดได้สำหรับผมแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ เอ่อ มันเป็นเทคนิคที่ผมใช้เองนะครับ ผมขออธิบายไว้ก่อนนะ เพราะว่าผม เอ่อ จัดวางเองนะครับ ทำเองแล้วก็เหมือนปรับเองนะครับ อาจจะไม่ตรงกับครูรูท่านไหน อาจจะไม่ตรงกับช่องหลายๆช่อง ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยครับ ไม่อยากให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับ อยากให้ทุกคน อ่า ดูว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะ โอเค สำหรับใครที่ไม่เชื่อนะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนคลิปผ่านได้เลยนะครับผมนะ สำหรับใครที่อยากแวะเข้ามาดูก็มาดูก่อนได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องแผนของ สี่ สาม สาม Attack และ สี่ สาม สาม Holding แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเล่นแผนนี้อยู่นะ ก็สามารถปรับใช้ในแผนอื่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้อธิบายเพิ่มในแผนอื่นก็ค่อยพิมพ์ลงมาแล้วกันนะครับผมนะ วันนี้จะมาอธิบายแค่สองแผนแล้วกันนะครับผม สามารถเอาไปปรับใช้ได้อีกหลายๆแผนเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ก็คือตำแหน่งของนักเตะแต่ละตำแหน่งในการเล่นแผนของ สี่ สาม Holding กับ สี่ สาม Attack นะ ก็ผมแนะนำนะครับว่าใครที่ไม่ได้เป็นสายเติม ค่อนข้างที่จะมีงบนะครับ ผมคิดว่าควรเล่นนักเตะให้มันสมดุลกับทีมตัวเองมากที่สุดนะครับ เช่นนะครับ บางคนเนี่ยมีกองหน้าที่เยอะแล้วยังไปแลกกองหน้าเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่แนะนำนะ แต่ถ้าคุณมีงบก็ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ได้มีงบขนาดนั้นก็แนะนำว่าแลกทีละตำแหน่งซะดีกว่านะครับ บางคนคุณมีคุณมีแบบฟอรัน เอ่อ มีฟอรันอยู่แล้วนะครับ คุณก็ไปแลกกองหน้าเพิ่มอีกเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะฟอรันก็เก่งนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนั้น โอเคผม ผมจะมาพูดถึงตำแหน่งแรกนะครับ ในแผน สี่ สาม สาม Holding และ สี่ สาม Attack นะ ก็ สี่ สาม Attack เนี่ย สี่ สาม Holding คล้ายๆกันนะครับ มันจะเป็น เอ่อ สี่ สาม Attack ก็คือบุก สี่ สาม Holding ก็คือรับนั่นเองนะ แต่ว่าผมจะพูดควบกันเลยนะครับ โอเค มา ก็ เอส ที นะครับ ที่ผมแนะนำนะ ผมจะแยกเป็นสอง สองสายนะครับ ก็คือสายที่หนึ่งนะครับ เป็นสายที่สามารถเลี้ยงได้จ่ายได้ แล้วก็จบสกอร์ได้ด้วยนะครับผม ตัวอย่างเช่น โยฮันครับนะครับ โยฮันครับ ยูเซ นะครับ เอ่อ โดเนี่ย ก็อยู่รวมอยู่ในนั้นนะครับ โด นะครับ เอ่อ มีใครอีกนะครับ มี เอ่อ เป็นชิโนร่า อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ เป็นตัวที่ เอาง่ายคือส่วนสูงเนี่ยมันจะแบบส่วนสูงที่แบบว่า ไม่ไม่ได้สูงมากนะครับ มีความเร็วมีเท้าอาหารนะ แต่ว่าก็จะมีพวกฟอรันเอ่อเป็นฟอรันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็จ่ายได้เล่นได้นะครับ ก็คือเป็นตัวเล็กๆแหละครับนะ เป็นสายจ่ายแล้วกันนะครับ อีกสายหนึ่งนะครับ เป็นสายตัวใหญ่รอจบสกอร์นะครับ เป็นสายที่ไม่ได้มีความเร็วนะครับ ก็คือนะครับเอาไว้เปิดโขกพวกเอ่อ ด็อกบาร์นะครับ พวกโมดิงเบลฮาแลนด์อะไรพวกตัวสูงๆนะครับ อันนี้คือสายที่สองนะ ถามว่าสองสายเนี้ยเล่นสายไหนดีกว่า ผมแนะนำเป็นสายแรกนะครับ ก็คือสายสามารถจ่ายได้แล้วก็ ส่งได้นะครับ แล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับ แนะนำเป็นสายนั้นมากกว่า แต่ถามว่าพี่ผมไม่ได้มีนักเตะแบบว่าเป็นสายแบบนั้น ผมมีแต่สายตัวใหญ่ถามว่าเล่นไหมก็เล่นได้นะครับผม แต่ว่าข้อเสียเลยครับว่าจังหวะทำเกมบุกเนี่ยจะไม่ดีเท่ากับตัวที่เป็นสายแรกนะครับ เพราะว่ายังไง เพราะหนึ่งความเร็วไม่มีครับผม เพราะว่าเป็นตัวที่เหมาะที่จะเล่นหน้าคู่มากกว่าหน้าเดี่ยวนะครับ แต่ว่าถามว่าเล่นหน้าเดี่ยวได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าอาจจะแบบจังบางจังหวะเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ดีนะครับ แนะนำว่าถ้าจะเล่นตัวใหญ่นะครับ ให้ อาร์ ดับเบิลยู กับ แอล ดับเบิลยู นะครับ เป็นตัวเปิดบอลแม่นๆแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือการตำแหน่งแรกนะ ตำแหน่งที่สองนะครับ จะเป็น L แอล ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับผม แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย ถามว่านะครับควรเล่นตัวไหนดีนะครับ ผมก็จะจับมาสิสองสายเช่นกันนะครับสองสายยังไงก็คือสายเปิดบอลนะครับ กับสายที่ตัดเข้ามายิงนะ ก็คือมันจะมีอีกสายหนึ่งที่สามารถได้ทั้งตัดทั้งยิงนะครับ แต่ผมจะรวมในทั้งสองอย่างเลยนะครับผมอ่ะ ถามว่าสาย ตัดเข้าในยิงกับสายเปิดบอลอันไหนดีกว่า มันดีทั้งสองอย่างนะครับ สายนี้สามารถเล่นได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นเท้า อาร์ ห้า เนี่ยจะดีมากๆเลยครับสำหรับ ทั้ง แอล ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ คือข้อดีของสายตัดเข้ายิงเนี่ย บางจังหวะเนี่ยครับ มันจะชอบวิ่งเข้ามาข้างในนะครับทำให้จังหวะทำประตูเนี่ยมีมากกว่าสายที่จะเป็นสายที่เปิดบอลนะครับ บางทีสายเปิดบอลเนี่ย เอ ไอ จะวิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เปิด นะครับ แต่ว่ามันจะได้การเปิดโขกที่แม่นกว่านะครับ ก็คือเอ่อตอนเนี้ย patch มันเป็น patch เปิดโขกเนาะมันก็อาจจะได้เปรียบกว่าตัวที่ไม่ได้เป็นเท้าที่เปิดนะครับ แต่ถ้าเท้า อาร์ ห้า ก็สบายหายห่วงนะครับผมประมาณนั้น สามารถเลือกได้เลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น อาร์ ดับเบิลยู ก็จะเป็นไพ่ครับที่เป็นสายตัดเข้าในเอง มีเบล ซาร่า ยามาล มาราโดน่า อะไรเป็นต้นนะ สายเปิดก็จะเป็นพวกเอ่อลุยซิโก้อะไรเงี้ยครับ แล้วมีตัวไหนบ้างนะครับเอ่อจอร์จเบสนะครับ อะไรเงี้ยนะ ทั้งสองตัวเลยครับนะ แต่ถ้าใครไม่มีงบก็เอาตัวที่ มีเอ่อเขาเรียกว่า ไม่ได้แบบงบสูงกับใครบ้างนะครับ ตอนนี้นะ ก็จำไม่ได้ อาจจะมีเยอะนะครับ อืม อาจจะมีเยอะ ราคาไม่สูงมากก็สามารถเล่นได้นะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก นะ ไม่ต้องเอา โอ วี อาร์ แบบ ให้ทันคนอื่นเขานะครับ เอาแค่ โอ วี อาร์ แบบ ตั้งต้นก็พอนะครับ ไม่ต้องไปตัวเบต้าก็ได้นะครับ อืม ส่วน แอล ดับเบิลยู ก็เช่นกันนะครับ อันนี้อาจจะไม่อธิบายเพิ่มนะครับผมอ่ะมาถึงตำแหน่งที่โคตรสำคัญก็คือตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนขออธิบายก่อนตำแหน่ง ซี เอ็ม แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะข้ามขั้นไปนะครับ Attack นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนก็นะครับเดี๋ยวคนจะงงกัน อันนี้แผนเล่น head to head ผม เอ่อเอาเป็นเอ่อเอาเอาเอาอันนี้สมอันนี้อันนี้ก็สมมุตินะครับ สมมตินะ อันนี้ไม่ได้ นี่ก็แผนเล่น วี เอ เอ่อแผนนี้นะนะครับ เดี๋ยวปรับแผนแป๊บนึง <laughs> ผมไม่อยากปรับแผนมั่วนะ โอเค ประมาณนี้ ตำแหน่ง ซี เอ็ม ของเอ่อแผนสำหรับใครที่เล่นแผนเอ่อ Attack นะครับ เอ่อสำหรับใครที่เล่นแผนนี้นะครับ ผมจะจัดไปสองสายเช่นกัน สายจ่ายกับสายเอ่อทะลุไปยิงนะครับ เช่นกันนะ อันนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าจะให้ ซี เอ็ม เราเนี่ยสอดเข้าไปยิง หรือเป็นสายที่จ่ายบอล สอดเข้าไปยิงคือยังไงนะครับ มันจะวิ่งเข้าไปสอดยิงบ่อยๆนะครับ นั่นแหละคือสอดเข้าไปยิงนะแต่อันนี้อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับก็คือสายที่สอดเข้าไปยิงนะครับ กับสายหนึ่งที่เป็นสายจ่ายนะครับ ก็เป็นพวกนี่ครับนะ เอ่อพวกชาบี้พวกอะไรล่ะครับอืม ก็จำไม่ได้มีตัวไหนบ้าง พวกเควินเดอะบอยอะไรเงี้ยครับอ่ะเควินเดอะบอยก็ตัดมีแมสซี่ก็ไม่ใช่นะแมสซี่เป็นมูเซล่าอะไรเงี้ยครับเป็นต้นนะผมก็จำนักเตะไม่ได้แล้วมีตัวไหนบ้างนะครับพวกพวกนี้ครับเป็นสายที่เอาไว้จ่ายบอล นะครับมันจะจ่ายมากกว่ายิงนะ มันก็จะไปทั่วแล้วครับเนี่ยวิ่งไปอย่างงี้วิ่งไปอย่างงี้วิ่งไปอย่างงี้ไปเอาไปจ่ายนะนะครับ ถามว่าแล้วสายตัดเข้าไปในยิงเออสายเออเขาเรียกว่าอะไร สายแบบโฉบครับสายยิงครับก็จะเป็นพวกแมสซี่พวกกาก้านะครับพวกเอ่อ ที่มีการจบสกอร์สูงนะครับโอ้มันมันจะเป็นแบบคือมันจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับรอวิ่งมาแล้วก็เสียบยิงมาเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ทุกคนครับว่าจะเอาตัวไหนมายืนนะครับถ้าต้องการเสียบเสียบเยอะก็แมสซี่ครับร่างนี้ก็ยังเก่งนะครับเนี่ยครับ แมสซี่ร่างนี้ก็ยังเก่งนะแมนก็เอาโยนครับมายืนก็ได้นะครับก็ยังได้นะครับ พวกโยฮันครับพวกแมสซี่พวกกาก้าแล้วก็ ตัวไหนบ้างผมก็จำไม่ได้นะครับนะ ก็ถ้าอยากให้ได้ตัวตัดเข้าไปยิงหรือตัดที่เอาไว้เอาไว้ยิงนะครับก็แนะนำตัวพวกนั้นมากกว่านะครับแต่ถ้าอยากได้จ่ายบอลเพราะว่าคิดว่าพี่กองหน้าผมมันจบสกอร์หมดแล้วนะก็เอาเป็นตัวจ่ายบอลแทนก็ได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าจะจัดยังไงนะครับผม อ่ะมาพูดถึง ซี เอ็ม นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ ซี เอ็ม ทั้งสองตัวเนี่ย ผมแนะนำว่านะครับแนะนำเลยนะครับผมให้มีตัว box to box หนึ่งตัวนะครับส่วนอีกฝั่งเนี่ยจะเป็นสายบุกหรือสายรับก็ได้นะครับแนะนำนะครับว่าให้เป็น box to box นะ ย้ำเลยครับเพราะว่า ผมอ่ะ ที่ผมเสริมไปนะเดี๋ยวผมให้ดูนะผมเสริมไปคือผมเสริมทุกตัวนะไม่ได้เปิดได้นะเสริมนะ เอาจริงๆนะครับคือแล้วสังเกตว่าผมมีแต้มเยอะแต่ผมไม่ได้เสริมที่จะไปเสริมร้อยสิบสามนะผมก็เสริมปกตินะครับเสริมปกติเลยนะครับอ่ะ วีคแรกนะผมมีแต้ม อยู่เกือบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะถามว่าเอาลูซิโอได้ไหมก็เอาได้แต่ถ้าผมเลือก วี เอ ร่า นะครับผมถามว่า เพราะว่า วี เอ ร่า work rate สวยมากนะครับทำไมกิจก่อนมันเป็น ซี ดี เอ็ม แล้วมันเป็น work rate ปานกลางผมถึงไม่เอาเพราะผมรู้สึกว่าไม่เก่ง ครับอันนี้ความคิดส่วนตัวผมผมว่าไม่เก่งนะครับ ผมก็เลยแล้วพอ วี เอ ร่า มาล่าง ซี เอ็ม แล้วสามารถเป็น work rate สูงๆแล้วสามารถยืน ซี เอ็ม ได้ก็ต้องจัดครับเพราะ work rate สวยครับ วี เอ ร่า ต้องเป็นอย่างนี้ครับ ก็เลยต้องจัดครับถามว่าผมไม่เอาโทนี่โค้ดล่ะแต้มถูกกว่า ก็ผมไม่อยากได้ตัวทำเกมครับ <laughs> ผมอยากได้เกมรับเข้าใจไหมครับ แล้วพอผมได้วีเอร่ามาผมก็ขึ้นไปประมาณสี่สิบดาวเกือบห้าสิบดาวครับเอาวีเอร่ายืนคู่กับ เบอร์ลิงแฮม แล้วก็บางครั้งก็เปลี่ยนเป็นชาบี้ ประมาณนั้นนะครับเพราะว่ากองหลังผมไม่ดีนะครับกองหลังผมเป็นวุ้นเส้นกับเอ่อน้ำมันนะครับ มันไม่ได้ขันมันไม่มันไม่ได้ไม่มันมันไม่ได้เชื่อใจขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเจอกองกองเอ่อหน้าแบบตึงๆก็จบนะครับ ประมาณนั้นอันนี้คือแต้มประมาณพันสองนะพันสองห้าสิบแล้ววีคสองมาปุ๊บผมก็มานั่งคิดอีกนะครับ อ้าวแล้วพี่ไม่เอาตัวที่โค้ดอีกเหรอไม่เอานะผมมีแต้มพันหนึ่งนะครับผมเหลือพันหนึ่งก็เอาเดอะบอย ถามว่าผมไม่ผมไม่เอาแบบตำนานแล้วครับโซคราเตส โซคราเตสก็สายบุกนะพี่แต่ผมชอบเควินเดอะบอยมากกว่านะครับเพราะเควินเดอะบอยเนี่ย คือมันเป็นตัวที่ ผมว่ามันครบจบแล้วแต้มถูกกว่า ใช่ไหมครับแต้มมันถูกกว่าแล้วผมก็จะมีแต้มเหลือๆไปแลกตัวอื่นในราคาที่แปดร้อยจิ๊กซอว์เผื่อสัปดาห์หน้ามีก็สามารถแลกต่อได้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาตัวที่มันแบบแพงๆใช่ไหมครับอ่ะใช่ไหมครับผมไม่ต้องไปเอาโทนี่โค้ดก็ได้นะครับพันแต้มใช่ไหมครับ ผมก็เลือกตัวที่ผมคิดว่ามันโอเคนะครับไม่ต้องไปเอาแต้มมันเยอะๆก็ได้นะครับตัวที่มันพอเล่นได้เราก็แลกไปประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือผมอยากให้ทุกคนเลือกอย่างนี้นะครับว่า ให้เลือกตำแหน่งที่มันโอเคกับเรานะครับไม่ต้องไปเอาแต้มสูงไม่ต้องเอา โอ วี อาร์ สูงก็ได้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่มีงบน้อยนะย้ำนะครับแต่ให้มีงบเยอะก็สามารถไปพวกโทนี่โค้ดก็ได้นะครับประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ work rate ของ เอ่อเควินเดอะบอยเนี่ยสวยนะครับอ่ะโอเคมาถึงว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้มี box to box ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวทำเกมตัวหนึ่งนะ ก็เอ้ยตัวทำเกมก็ได้ตัวรับก็ได้นะครับอ่ะ คือนะครับ กองกลางมันส่วนสำคัญของการเล่นเกมบุกและเกมรับนะครับถ้ากองกลางไม่ดีเนี่ยโอกาสที่คุณจะเสียประตูเนี่ยก็เยอะเช่นกัน นะครับหรือกองกลางคุณไม่ดีเนี่ยโอกาสที่กองหน้าจะทำประตูเนี่ยก็น้อยเช่นกันนะครับ ถามว่า box to box มีตัวไหนบ้างนะครับไม่ต้องเอา วี อาร์ ก็ได้สมมติว่าเนี่ยไม่ต้องมี วี อาร์ ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกของเอ่อยังไงมีตัวอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้ละยาตูเล่หรือเปล่าไม่ยาตูเล่ร้านนั้นก็ ค่อนข้างที่จะไม่สวย อ่ะรุดกุลลิบตัวหนึ่งนะครับ รุดกุลลิบนะครับมีใครอ่ะผมก็จำไม่ได้นะครับนะว่ามี box to box ตัวไหนนะรุดกุลลิบตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วใคร box to box บ้างล่ะ อ่า เบอร์ลิงแฮมนะครับอันนี้เป็นต้นแล้วกัน <laughs> ไปหาผมก็ไม่ผมก็จำไม่ได้ละนะครับไอ้พวก ซี ซี เอ็ม มันมีสูงสูงแบบเอา box to box ได้ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวทำเกมนี่เยอะหน่อยผมเคยใช้เยอะนะครับจะมีพวกเอ่อคิมเบนเดอร์บอยนะครับแฮมซิกนะครับเนี่ยไอ้พวกแฮมซิกไอ้พวกร่างนี้ไม่มีก็ไปเอาร่างอื่นก็ได้นะครับชาบี้ยังเล่นได้นะครับเนี่ยชาบี้เนี่ย เนี่ยชาบี้ร่างแจกฟรีแล้วก็ มีอะไรครับผมอินเนต้าอะไรเงี้ยเป็นต้น นะมันก็ยังเล่นได้นะครับ ประมาณนั้นนะอันนี้อันนี้อันนี้คือตัวอย่างแล้วกันนะครับอ่ะมาถึงตัวของ ซี ดี เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม เนี่ยผมแนะนำว่าสุดๆเลยมันจะมีอยู่สองสายเช่นกันนะคือสาย ทำเกมก็คือสายบุกเลยครับกับสายตั้งรับนะผมก็จะแนะนำเป็นสายตั้งรับซะมากกว่าถ้าจะเล่นแผน สี่ สาม Holding นะอันเนี้ยซินวาเนี่ยผมเป็นสายรับนะแต่ว่าพอจริงอ่ะขึ้นเกมสูงมากๆเลยนะครับ อืม นะ พวกเกมรับก็จะเป็นพวกอะไรครับพวกเอ่อตอนเนี้ยถ้ามีแต้มจริงๆอ่ะไปเอาพวก ถ้าไม่เอา วี อาร์ นะครับ มายืน ซี ดี เอ็ม นะก็ไปเอาเปอร์ตีก็ได้นะครับไม่งั้นก็รอโรดี้นะครับหรือตัวอื่นก็ได้เนี่ยซินวาจะเข้าก็เอาซินวาก็ได้นะครับ ก็คือเอาตัวที่มันเป็นเกมรับดีๆก็ได้นะครับหรือถ้าคุณชอบเกมบุกนะก็เอาเกมบุกก็ได้ไอ้นี่ผมไม่ไอ้นี่ผมไม่ได้เฟกนะได้หมดเลยนะครับแต่ว่าขอให้เป็นตัวที่ เอ ไอ ดีหน่อยนะครับเช่นพวกแบบ ถ้า เอ ไอ ดีๆแล้วราคาถูกก็จะมีตัวอะไรบ้างล่ะ ผมก็จำไม่ได้มันมีเยอะนะผมผมหาอะไรกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับอ่ะผมจะหาให้ดูแล้วกันครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทุกคนอาจจะแบบสงสัยมาเยอะนะเดี๋ยวผมก็ จะลองหาดูแล้วกันนะ ซี ดี เอ็ม นะ โอเคงบไม่น้อยก็ดุงก้าครับอ่าดุงก้านะ พวกดุงก้ามาเชโน่เนี่ยเนี่ยตอนนี้ราคาตกครับแฟรงค์ไลกาด เนี่ยแฟรงค์ไลกาด นะครับเก่งครับเวอร์เลตปานกลางสูง สวยเลยครับเวอร์เลต เออนะครับเนี่ยราคาก็ถูกเลยครับเนี่ย หรือใครก็ไปถ้าใครเปิดได้ก็ตีเล่นนะครับสบายครับนะแฟรงค์ไลกาด เนี่ย ไม่ต้องไปครับคุณไม่มีงบเปิดตีก็เอานี้ก็ได้แฟรงค์ไลกาดเห็นไหมราคาถูกเลยร้อยสิบเอ็ดนะครับ เก่งเลยนะครับตัวนี้แนะนำเลยครับผมเคยใช้นะ แล้วเวอร์เลตสวยมากนะครับเออ เนี่ยไปเอาตัวแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องไปเอาตัวเบต้าตามอื่นเขานะครับ โอเคนะครับ แล้วถามว่าพี่มียาชินได้ไงเดี๋ยวมีคนถามนะ ก็ผมผมสุ่มได้ครับ <laughs> ผมไม่ได้แลกนะมันแลกไม่ได้สุ่มได้นะเนี่ยก็สุ่มได้แล้วถามว่าคาร์ลอสแล้วครับผมไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ใช้ครับมันก็สุ่มได้นะครับเนี่ยมันก็สุ่มได้ <laughs> สุ่มได้สองตัวนะครับ ก็ต้องเป็นต้องใช้นะว่าสุ่มได้นะ ก็ไม่ให้ใช้ก็ไม่ไม่รู้พูดยังไงนะ อ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม อ่ะมาถึงตำแหน่งของขอพูดกับ อาร์ บี แอล บี ก่อนแล้วกันนะคอยเป็น ซี บี แล้วกัน อาร์ บี แอล บี เนี่ยผมก็ไม่ fake เช่นกันนะ อาร์ บี แอล บี เนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้เป็น มันแล้วแต่ตัวคนจะชอบอะถ้าคุณชอบเติมเกมสูงอะก็เอาก็เกมสูงก็ได้ครับนะ อันนี้ผมผมขอไม่ fake แล้วกันนะครับ อาร์ บี แอล บี ถ้าชอบเกมรับมากๆ ถ้ามันหลังคุณรั่วหรืออะไรคุณรั่วก็แนะนำว่า แอล บี เนี่ยก็ควรมีเกมรับตัวหนึ่งแล้วก็มีเกมบุกตัวหนึ่งแล้วกัน หรือได้ทั้งสมดุลก็ได้นะครับสองตัวนี้นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ fake แล้วกันนะครับอ่ะส่วน ซี บี สองตัวนะ อันนี้คือส่วนสำคัญอย่างมากๆเลยครับสำหรับเกมรับนะครับ ผมแนะนำไปอย่างมากๆเลยครับนะผมขอให้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวเล็กตัวหนึ่งก็ได้ แต่ว่านะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจกับ โอ วี อาร์ น้อยๆแล้วกันนะครับวุ้นเส้นนะครับตัวนี้นะครับ ทีเด็ดเลยครับผมใช้ขึ้นห้าสิบดาวมาสามแล้วครับน่าจะสามซีซั่นหรือเปล่านะ นะครับตัวนี้จบๆเลยนะ เออนะครับจบๆเลยนะตัวเนี้ยนะไม่รู้จะสามหรือสองประมาณสองซีซั่นนะ เก่งนะครับตัวนี้นะ ลองเอา อาร์ ตัว โอ วี อาร์ น้อยๆครับมาเล่นดูผมรู้สึกว่าโอ้โหเก่งกว่า โอ วี อาร์ เยอะเลยอะนะครับ โอ้โหนะ ก็นะครับ มาถึงว่าไอ้พวกตัวใหญ่ยังไงไอ้พวกที่เป็นสายดักบอลอะสายปะทะก็ได้นะครับไอ้พวกที่แบบว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยเอามายืนเอามายืนเอามายืนค้ำเลยครับนะต้องมีนะตัวใหญ่ๆนะครับไอ้พวกแบบ วุ้นเส้นเอ่อใครบ้างล่ะ ฟานไดอะไรเงี้ยครับ พวก เอ่อสตัมป์อะไรเงี้ยตัวใหญ่ๆสูงร้อยเก้าสิบขึ้นอะ เอามายืนตัวหนึ่งนะครับแนะนำเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เอาตัว ตัวแบบเกือบใหญ่อะ ร้อยแปดสิบเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ แปดสิบเก้าอะไรเงี้ยร้อยแปดสิบเจ็ดอะไรเงี้ยยังตูตูหายได้โหให้มันกันลูกหมูได้เพราะ เพราะแผ่นเนี้ยลูกโขงแบบ เยอะมากนะครับจังหวะเข้านี่คือแบบโอกาสหายก็เยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นนะส่วนตัวเล็กก็เอาตัวที่มันดุๆหน่อยนะครับเอาวิ่ง วิ่งหวดวิ่งอะไรได้นะครับก็ได้หรือจะยืนตัวใหญ่สองตัวก็ได้นะ มันก็ยังได้นะครับแล้วแต่นะไม่ต้องเอาไปตัวแบบมอรินี่ก็ได้นะมันอะ มอรินี่ก็คือเอามาเก็ตก็ได้ครับนะราคามาเก็ตก็ต่ำๆนะคล้ายๆน้ำมันเลยนะครับแต่ถามว่าสู้น้ำมันได้ไหมก็ไม่ไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่า มันก็คือรุ่นน้องของน้ำมันนะครับสำหรับมาเก็ตนะถามว่าตัวไหนก็วุ้นเส้นครับตัวหนึ่งคล้ายๆฟันได้เลย นะครับเออแล้วตัวอื่นที่มันคล้ายๆฟันก็มีคนที่จัด tier ออกมาแล้วก็ไปดูได้นะครับ ประมาณประตูก็ไม่ fake นะประตูตัวไหนก็ได้นะครับเพราะไม่มีเข้าอยู่ดีนะครับ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะโอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับการที่ พูดไปนะครับการวางตำแหน่งการเลือกนักเตะเป็นยังไงนะครับอ่ะส่วน การอัพ skill นะครับ อัพยังไงก็ได้ ผมอาจจะไม่ได้ fake การอัพ skill นะครับ เพราะว่ามีช่องอื่นที่เขาบอกไปแล้วนะครับ มีคนเขาแนะนำไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้จะ fake ว่าต้องต้องอัพตามคนอื่นนะ อัพตามที่ตัวเองชอบแล้วกันนะครับ ผมก็อัพไปตามที่ผมชอบแล้วกันนะเช่นสูงๆหนึ่งก็เป็น box to box นะครับ ส่วน เอ่ออันนี้ก็อัพเป็นการก็เป็นก็เป็น box to box นะถ้าเป็นอันเนี้ยสมมติว่าผมจะอัพ box to box มากกว่านะครับ แล้วอัพเป็นสมองนะ ลงท้ายด้วยสมอง ไม่งั้นก็ลงท้ายด้วยส่งนะครับ ถ้าเป็นเก่าๆนะ ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวนะครับ คนอาจจะไม่เชื่อนะ ผมเอาบนเซนไปยืนก็ได้นะครับ แล้วแบบ เดี๋ยวทุกคนอาจจะไปพี่แม่งโม้เปล่านะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวแบบพี่ตัว meta พี่ตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยผมเอาเป็นคือนักเตะผมก็ไม่ได้ train นะ ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนนะ เอาชาบี้ไปยืนนะครับเอาชาบี้ไปยืนนะ เอาเป็นตัวทำเกมตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยไม่ต้องไปเอาเควินเดอบรอยเอาชาบี้เอาว่าห้าผมกดให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวทุกคนหาว่าโม้ นะครับ เอาวุ้นเส้นไปยืนอะไรเงี้ยครับนะวุ้นเส้นไปยืนยังเก่งนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปผมมาจะรู้ว่าผมใช้วุ้นเส้นนานมากนะครับ ไม่แทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับสุ่มได้ตั้งแต่กิจนั้นแล้วก็ปล่อยยาวแล้วนะ ไม่ได้เสริมนะครับ คือผมสามารถเสริมเพราะว่าเสริมกองหน้าได้หลายตัวผมก็ไม่เสริมนะ เพราะว่าผมก็รู้ว่าโยนครับยังใช้ได้อยู่นะครับ มันยังใช้ได้อีกกิจหนึ่งนะครับ ยังสามารถจะย้ายได้อยู่เพราะแค่ห่างกันแค่สอง โอ วี อาร์ ยังใช้ได้นะครับ ไม่ต้องไปเอาตามขนาดนั้นนะครับ เราค่อยเสริมว่าเรารั่วตำแหน่งไหนก็ค่อยๆเสริมไปนะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่านะครับ นี่ครับเขามีโยนครับ มีอะไร โอ้โห เขาก็แผ่เหมือนกันนะ ดูเขาวางตำแหน่งนะ ผมก็แล้วว่าโยนครับยืน ซี เอ็ม นะดีนะ ตอนนี้ผมเจอตึงนะ แต่ว่านักเตะเราอาจจะแบบ <laughs> มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เทคนิคก็มีส่วนนะ ตอนนี้คือเขาเนี่ย เก่งนะครับ ผมให้โอกาสแพ้เยอะนะ เออโอกาสแพ้ของเราเยอะเห็นไหมครับ ชาปี้ตัวทำเกมก็ขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ แต่ถ้าเอาเป็นพวกแคมซิกน่าจะจังหวะนั้นน่าจะไปได้เห็นไหมครับ จ่ายมา โยนครับ ผมไม่มีตัวอื่นออกมาเอาเอามายืนแทนโยนครับนะฟอรันอะ <laughs> ที่ผมเสริมไอ้พวกโยนครับมันเป็นตัวที่ผมชอบไปแล้วนะครับ ผมต้องเสริมอยู่แล้วเพราะเป็นตัวลูกรักไปแล้วนะครับ ไม่เสริมไม่ได้นะ ผมยังมีร่างเก่าเลยนะครับ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้แลกทิ้งนะครับ เห็นไหมครับสังเกตว่า เนี่ย box to box ก็จะไปเบียดนี่ครับเนี่ย เวลาเขาส่งมาแล้วก็เนี่ย เนี่ยครับ ไม่ไม่เอาคาร์ลก็เป็น ตอนนี้มีอะไรครับไควอเกอร์ครับนะก็ยังได้นะครับนะ แข็งกว่าคาร์ลอสนะผมว่านะ ก็จะตันๆหน่อยนะครับจ่ายมาแล้ววิไลนะครับเติมสูงก็สุด เบลนะครับ เนี่ยจ่ายมาซินวาแล้วเนี่ยดูชาบี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ผมไม่ต้องไปเอาตัวที่มันแพงๆนะอันนี้ตัวแรกนะนะชาบี้นะแต่ถ้าไม่เอาชาบี้เนี่ยก็เอาพวก ตัวที่มันแบบ เออเขาเรียกว่าไง สายทำเกมเนี่ยมันก็มีคนบอกอยู่แล้วมีมีคนทำคลิปจัด tier แล้วครับ เออแต่ถ้าอย่างนี้ผมแนะนำอีกทีก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแล้วกันนะครับพิมพ์พิมพ์มาพิมพ์มานะครับ เนี่ยครับผมเปลี่ยนเป็นชาบี้นะผมไม่ได้เอาทีมผมลง rank นะก็พิมพ์เปลี่ยนนะก็ยังเล่นได้นะครับแล้วไม่ใช่กองหน้ายิงด้วยนะครับเนี่ยแมสซี่เขาก็เก่งนะครับ เนี่ยอันตรายเห็นไหมครับ เนี่ยโยนครับก็วิ่งมาจ่ายมาจังหวะนี้นี่ครับเห็นไหมครับ อือหือเนี่ยกองหลังเราก็มีตัวใหญ่ตัวนึงตัวเล็กตัวนึงนะครับสายแบบ แต่ถ้าแบบผมว่าเอาเล็กไปค่อนข้างแบบใหญ่นิดนึงอ่ะมาร้อยแปดห้าขึ้นอ่ะแม่งก็ร้อยอย่าต่ำกว่าร้อยแปดสี่อ่ะก็โอเคแล้วครับนะ สำหรับสายตัวเล็กๆอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วมันวิ่งกระทะดีๆก็ สุดจัดเลยนะครับนะ นี่ครับวีอาร์จ่ายมาแล้ว นะไปจ่ายกันพลาดเกินไป นะครับ เนี่ยกดให้ดูว่าเทคนิคเทคนิคเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยเทคนิคเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะ เนี่ยลองจัดไปเทียร์นะครับคนหามาเยอะนะครับก็ลองไป พิจารณาดูส่วน up skill ก็นั่นแหละตามที่ผมบอกแล้วครับมีช่องหลายๆช่องเขาแนะนำอยู่ นะครับผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่า มันแล้วแต่ทีมทุกคนนะครับว่าจะอัพสายไหนนะครับขึ้นอยู่กับอะไรนะอัพบนผมก็ไม่ใช่ว่าที่จะจะเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็เนี่ยผมก็เปลี่ยนนะอาจจะเปลี่ยนมีสำรองสำคัญนะครับบางทีเราต้องเปลี่ยนสำรองด้วยนะครับ เนี่ยถ้าผมสมมติว่าชาบี้ผมเอาแฮมซิกแทนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับส่วน box to box เนี่ยผมแนะนำว่า เอ่อมีไม่ต้องมีมันมันทั้งเกมเลยแล้วปล่อยยาวๆได้เลยครับ box to box แต่ถ้าใครเป็นสสายแบบ จะเอาตัวแบบทำเกมเนี่ย ก็ถ้าพลังงานไม่เยอะก็น่าจะมีสำรองไว้น่าจะดีนะครับ แต่ถ้ามันเป็นตัวทำเกมแล้วมันสามารถทำทั้งเกมก็ปล่อยยาวๆเลยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนั้นนะครับ มาดูนะครับเนี่ยทีมเขาดีกว่าผมเยอะเลยนะครับตัวเบต้าเยอะนะครับแต่นี่ครับสังเกตว่าเขาเล่นยากนะครับ แล้ว เอ ไอ ของการโยนครับกับเมสซี่เป็นตัวสอดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ครับโอ้โหผมยังพูดยังไม่ขาดคำแล้วเนี่ยครับ เป็นตัวที่สอดมายิงเห็นไหมครับอันนี้คือสาย ซี เอ เอ็ม ที่ผมเคยเคยพูดนะครับว่าสายสอดเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแกจะสอดเข้ามายิงตลอดเลยนะครับ เนี่ยคือข้อข้อดีของสายของสายสอดเล่นแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับ อันนี้คือจังหวะแล้วก็อย่างนึงก็คือจะมีจังหวะพลาดนะครับจังหวะ เอ ไอ พลาดก็มีนะผมบอกเรียกว่าจังหวะ เอ ไอ อองนะอืม นะครับเนี่ยเราก็เล่นๆไปนะครับแต่ถ้าเราพลาดแพ้คือแพ้เพราะว่ายังไง เอ ไอ เราสู้ยากไปแล้วนะครับ แต่เราก็พอที่จะแบบ สูสีอาจจะมีเสมอนะครับอาจจะได้เสมออะไรครับเราคาดหวังนี้มากกว่านะไม่คาดหวังชนะนะครับแต่ชนะก็ดีไปจ่ายมาแล้วโมงแล้วลูกนี้ซัดเข้าไปเรียบร้อยครับเบลครับผมเนี่ย เนี่ยครับสังเกตว่าเวลาผมเสริมแต่ไปดูคลิปเก่าก็ได้ครับเวลาผมเสริมผมไม่ได้เสริมแบบ ทุกตัวขนาดนั้นกิจมาก็เสริมบางตัวอะไรเงี้ยครับนะค่อยๆเสริมไปอะไรครับ นะ ใครที่ไม่ใช่สายเติมนะแล้วก็ใครที่มีงบเงินอย่างเงี้ยถ้ามันมีจังหวะที่มันสามารถเก็บทอนเงินได้ก็เก็บเอาไว้ก่อนครับเงินนะครับ แล้วก็เอาไว้ซื้อตัวที่มันราคาลดแล้วก็ค่อยซื้อทีหลังก็ได้ถ้าเราใครที่ไม่รีบนะครับ แต่ถ้าใครที่ โอ บี อาร์ น้อยเกินไปเนี่ยก็ ก็น่าจะไม่ขึ้นนะครับห้าสิบดาวนะอาจจะขึ้นแค่ประมาณยี่สิบดาวก็เหลือเฟือแล้วนะครับก็ต้องดูทีมตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อนี่ก็ต้อง นะก็ยากไหมโอ้โหโดนยิงนะครับวิยาลานะ นะครับ เห็นไหมครับมันก็สูสีไหมครับ นะโปรสีเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะแพ้รัวๆนะ นะครับ นะครับจังหวะนี้วิ่งมานะครับ เขาจ่ายมาหรือว่าวิยาลาเดินมาสายบล็อกทบล็อกแล้วก็ตอนนี้ก็เสียบยิงนะฮะ นะครับ ก็ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือปรับเทคนิคเวลาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ปรับหรอกนะครับคือแพ้ก็คือแพ้นะครับผมก็ปล่อยไปงั้นแหละคือห้าสิบดาวแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ วิยาลาจ่ายมานะครับจะมีลูกปฏิหารหรือเปล่าน่าจะไม่มีหรือเปล่าเสมอเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ชาบี้ยังใช้ได้ไหมครับเนี่ยดูดีครับ นะ หก หกจุดแปดเลยนะ นะครับ นี่หกจุดแปดเลยนะครับ เนี่ยดูดิครับ เนี่ยหกจุดแปดนะครับ จ่ายสี่ยิงหนึ่งนะนนท์ครับเนี่ย นะครับ โอ้ผมมีเล่นให้ดูหรือเปล่า <laughs> ผมมี ผมมีให้ผมมีก็น่าจะให้ดูนะเออแล้วผมไม่มีผมว่ามีผมมีตัวที่ทีเด็ดนะจะมีให้ดูนะนักเตะผมก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะเพราะผมก็ไปแลกทิ้งหมดแล้วเนี่ย นะครับ ผมประมาณนั้นแล้วกันนะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับแล้วอาจจะมาตอบแล้วกันถ้ามีเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ